เดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีที่สามารถช่วยแก้ปัญหาผู้มีบุตรยากหลายอย่างด้วยกันนะครับ และวิธีการหนึ่งก็คือการทำ อิ๊กซี่ ครับ
อิ๊กซี่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงที่ช่วยในการเจริญพันธุ์โดยวิธีการฉีดหรือเจาะใส่ตัวอสุจิเข้าไปในเนื้อของเซลล์ไข่ครับ ขั้นตอนในการทำอิ๊กซี่แพทย์จะใช้เข็มดูดน้ำเชื้อที่แข็งแรงฉีดเข้าไปในไข่ที่สมบูรณ์โดยตรง หลังจากนั้นจึงนำไข่ที่ผสมแล้วไปเลี้ยงต่อให้เป็นตัวอ่อน ก่อนย้ายเข้าสู่โพรงมดลูก เพื่อให้เจริญเติบโตเป็นทารกต่อไปละครับ อิ๊กซี่ช่วยแก้ปัญหาให้กับฝ่ายชายที่มีจำนวนน้ำเชื้ออสุจิน้อยครับ ตัวอสุจิไม่ค่อยเคลื่อนไหว หยุดนิ่งอยู่กับที่ หรือพิการ ผิดรูปร่าง ช่วยให้คู่สามีภรรยามีลูกสมบูรณ์ได้เหมือนคนปกติโดยทั่วไปครับ
ผลสำเร็จของการทำ อิ๊กซี่ ในปัจจุบันนี้สูงถึง 30-40% เลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของเชื้ออสุจิ และขั้นตอนต่างๆในห้องปฏิบัติการครับ